สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศมาพบกับพี่กับน้องคือเก่าครับมื้อนี้ก็มีแนวทางเพื่อนบ้านของเซียนลุนมาฝาก ก็มามื้อนี้ออกจะ ช้าน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่า ติดภาระหลายที่หลายหม่องนะครับก็เลยมาช้าแน่ ไปหาเซียนเซียนกับบ่อยู่เซียนก็ส่งตัวเลขมาให้นะครับเซียนก็ไปลงหน้าปังครับเซียนก็ไปหน้าปังเพิ่นครับ ก็เลย บ่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ เอาจังไดกับพศก็นำตัวเลขมานำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งถึงสิบ่ได้แม่นสดๆกับตัวเลขกับตัวเดียวกันครับ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วถ้าเห็นว่า คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ1ไลค์1แชร์นะครับ หรือหลายๆแชร์ก็ได้แล้วแต่พี่น้อง FC นะครับ ในนี้ก็มีแนวทาง ของเซียนลุนล่ะครับมาฝากครับ พี่น้องเขียนหัวข้อเลยครับท่านผู้ชมเขียนหัวข้อเลยนะครับ17พย68ตำลาวเซียนลุนครับ เมื่อนี้ ก็เป็นเริ่มต้นสัปดาห์นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ ก็เบาๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่อาทิตย์ที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ เพราะฉะนั้น เฮาก็ เบาๆไว้ก่อนแต่ที่จริงแล้ว ตัวเลขแนวทางของเซียนลุนอาทิตย์ที่ผ่านมา พูดถึงกับเขา เลขติดเลขเด่นมีนะครับแต่ว่าเลขจับคู่บ่มีครับนี่ล่ะมันเป็นทำนองนี้นะครับ เซียนก็จนปวดหัวนะครับว่าโอ้มันเป็นไปได้จังไดวะซั่นเอาเพราะฉะนั้นก็ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ถ้าเฮามักเฮาจังตามถ้าบ่มักก็เบิ่งไปซื่อๆก็ได้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือว่าล่ะครับเขียนตามครับ เอาเลขเด่นไปก่อนครับ เด่น906เลขเด่นมี9มี0มี6ครับ มี9มี0มี6ส่วนเลขจับคู่ มือนี้ นับแล้วเป็น15หางเพราะว่ามีเลขกันอยู่3หางนะครับ เซียนอาจสิสงสัยครับ เพิ่นเลือกมากันไว้3หาง หลักๆก็คือ เลข ปกติก็12คู่12หางแหละครับแต่ว่ามื้อนี้มี15พิเศษแน่ครับ เอาเขียนตามเลยเด้อพี่น้อง ชุด2ตัวนะครับ93 95 96 97 83 86 40 46 47 70 37 36ครับ อันนี้คือชุด2ตัวนะครับมีทั้งตัวกันนะครับตัวกันมีอยู่3ชุดนะครับชุดปกติที่เซียนเคยให้ก็คือ12คู่12หางนะครับเพิ่นเอามากันไว้2หางแสดงว่าเพิ่นสงสัยนะครับ3ตัวมือนี่ ก็มี9ชุดนะครับ3ตัวแต่ว่าเน้นให้5ชุด เอาเขียนชุด3ตัวครับ093 096 026 027 036 037 046 047 693อันนี้คือชุด3ตัวนะครับ เดี๋ยวทวนให้พี่น้องเขาฟังอีกเทื่อนึงนะครับ ไปกันช้าๆขอเวลานิดหน่อยนะครับ เลขเด่นก็มี9มี0มี6นะครับจับคู่นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งถ่ายคลิปกับที่โชว์ให้พี่ให้น้องเฮา ให้เบิ่งตัวเลขคือเก่าครับช่วงนี้ก็ทวนบางท่านนะพี่น้อง FC บางท่านอาจจะเข้ามาที่หลังนะครับ เลยบ่ทันฮู้ว่าเลขมีตัวใดแน่ก็เลยทวนให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ จับคู่2ตัวนะครับเลขของเซียนลุน 93 95 96 97 83 86 40 46 47 70 37 36ครับวงกลม93วงกลม96วงกลม86วงกลม40วงกลม46วงกลม37วงกลม26วงกลม03ครับคือตัวกันเพิ่นเอามากันไว้ก็มี26 27 03นะครับอันนี้เป็นตัวกันแต่ว่าเพิ่นก็มาวงกลมอยู่2หางครับมี26กับ03อันนี้คือชุดที่เพิ่นสงสัยนะครับ เอาชุด3ตัว093 096 026 027 039 036 037 046 047 693ครับ เพิ่นก็วงกลมให้ชุด3ตัวก็วงกลมให้ 093 096 026 027 037 693ครับ สำหรับชุด3ตัวเพิ่นก็วงกลมให้ ก็มี วงกลมที่093วงกลมที่096วงกลมที่026วงกลมที่027วงกลมที่037วงกลม693ครับ อันนี้คือชุดที่เซียนเพิ่นวงกลมให้เนาะ ก็ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งตัวเลขก็ตามนี่แหละพี่น้องตามที่โชว์ในบอร์ดนี่แหละครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนลุนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อครับ ถ้าเห็นแล้วแซ่แห่งสิมีโชคหลายว่าซั่นครับ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องถ้าเห็นแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ อย่างไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามไว้นำนะครับ กดติดตามไว้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ กดกระดิ่งไปด้วยนะครับ ถ้าบ่มีกระดิ่งพี่น้องก็บ่ได้ยินนะครับถ้ากดกระดิ่งเอาไว้เมื่อคลิปลงคลิปไปปุ๊บมันก็สิเด้งขึ้นมานะครับเอาช่วงท้ายคลิปก็ให้พี่น้องเฮาโชคๆมันหมานคือเก่าครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถือเด้อพี่น้อง FC ครับ ให้โชคๆหมานกันให้โชคๆหมานโชคๆมันหมานกัน สองทุ่มครึ่งมื้อนี้ ให้ได้เฮพร้อมๆกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็พศขอยุติ การถ่ายทอดไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกัน